ออกดอกแล้ว มะนาวทูนเกล้าออกดอกเต็มต้นเลยครับเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกในรอบปีหกเจ็ดแล้วนะเพื่อนๆ สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ มะนาวทูนเกล้า เริ่มออกดอกแล้วนะปีนี้นะ เดือนมกรานะวันที่ เจ็ดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะเพื่อนๆ เต็มต้นเลยนะเพื่อนๆ ดอกเหมือนดอกมะลิอะเพื่อนๆกำลังตุมๆอยู่นะ นี่เห็นไหมเห็นไหมครับ นะ รู้สึกจะออกแบบทั้งต้นเลยแต่ว่าไม่รู้จะติด <laughs> ทั้งต้นหรือเปล่านะเราก็พยายาม ดูแลเขาอยู่นะเพื่อนๆประคบประหงมอยู่นะ เห็นไหมข้างล่างก็มีนะเพื่อนๆมีหมดเลยทั้งต้นเลยขาวไปเลยแหละเหมือนดอกมะลิอะครับ นี่นะเพื่อนๆทูนเกล้านะไร้เมล็ดนะเพื่อนๆ เคยได้กินไปสองรอบแล้วนะ รอบแรกได้ เกือบ เจ็ดแปดสิบลูกเพื่อนๆลูกใหญ่มากเลยแล้วก็น้ำเยอะไม่มีไม่มีเมล็ดด้วย การที่มันไม่มีเมล็ดเนี่ยมันจะทำให้เราได้น้ำเยอะขึ้น ไม่รู้เพื่อนๆจะเชื่อหรือเปล่า จะเป็นไปได้ไงไม่มีเม็ดแล้วได้น้ำเยอะขึ้นก็สมมุติว่าถ้าเขามีเมล็ดใช่ไหม มันก็จะมีสั่งใช่ไหมเพื่อนๆ ก็จะเสีย พื้นที่ของการเก็บน้ำไว้แต่ถ้าไม่มีเมล็ดเลยไม่มีสั่ง เออเวลาผ่ามานี่โอ้โห มีแต่น้ำเมล็ดไม่มีเลยนี่นะเพื่อนๆเต็มต้นเลย วิธีทำก็ไม่ยากนะเพื่อนๆ ถ้ามีเสียงแทรกขอโทษด้วยนะเพื่อนๆนะ วิธีทำให้เขาออกดอกเนี่ยเราก็ งดน้ำไว้เลยนะเพื่อนๆสิบวันไม่ให้น้ำเลยสิบวัน ใบเขาจะเริ่มเหี่ยวๆนะ พอเริ่มเหี่ยวๆปุ๊บ เราก็รดน้ำเลยวันที่สิบเอ็ดนะที่จริงอาจจะมากกว่านั้นก็ได้แต่กลัวเขาจะตายเพราะเลย วันที่สิบเอ็ดเราก็รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะ แล้วก็เว้นไปอีกวันหรือสองวันรดอีกแต่ตอนนี้เราจะให้ปุ๋ยแล้วปุ๋ยที่ เน้น ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะเพื่อนๆก็คือขี้ค้างคาวกับขี้แดดนาเกลือที่เราหมักเอาไว้นะ แล้วก็ใส่เปลือกสับปะรดเราหมักไว้เป็นปีสองปีเหมือนกันแต่เราไม่ได้ทำคลิปนะเพื่อนๆเขาก็จะออกดอกมาเต็มเลยตอนนี้ เราก็ต้องมารอดูว่าถ้าออกดอกแล้วติดลูกแล้วจะร่วงไหมถ้าร่วง ก็ต้องรออีกรอบหนึ่ง แต่วิธีการเราไม่ได้รออย่างเดียวนะเราก็คือ เห็นไหมเพื่อนๆเปลือกไข่นะ เรามีการคลุกเคล้าไปแล้วนะในในดินนะรอบหนึ่งนะ ส่วนหนึ่ง คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะ เนี่ยข้างล่างเนี่ยก็จะมีนะเห็นเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย คลุกเคล้าให้ทั่วแล้วเรา ก็เอามาโรยรอบๆอีก แล้วก็รดน้ำ ตอนนี้เราก็รอดูนะว่าเขาจะติดไหม ถ้าติดก็ถือว่าโชคดีไปถ้าไม่ติดก็ต้องรอรอบใหม่ ไว้เรามารอลุ้นพร้อมๆกันนะเพื่อนๆ เพราะปีนี้ เดือนมกรา วันที่เจ็ดนะ ปีหกเจ็ดนะเพื่อนๆรอบในรอบแรกของปีนะเขาก็ให้ดอกเรามาแล้วนะแต่เราก็ดูแลเขาตลอดนะเพื่อนๆคลิปก่อนๆก็เคยทำคลิปไปแล้วนะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็โปรดติดตามคลิปต่อไปนะเพื่อนๆคนซ่อมรถปลูกผักนะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ ปลูกผักกินเองนะ ของเรานี่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆเคมีนี่เราไม่ยุ่งเลยเราใช้อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย สวัสดีครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ